Mistä se sukseen? Niin, murts, murts. Tai siis mulla on niinku kana. Se on, se on aika hyvä se pinkki, se oli muistaakseni plus ykkösestä, eikö se ollut? Se menee pikku.
Sitten me päästään nää niinku.
เชเดง ของใหม่จ้า สรุปบีมาซื้อที่ช็อปนะคะ ไม่ได้ไปซื้อที่ ที่เล่นสกีเนาะ เพราะว่าเมื่อวานไปดูมาหมดจ้ะ ก็วันนี้เลยได้อันนี้มา อันนี้ราคาเป็นแพ็กเกจนะ สโนว์บอร์ดกับไอเนี่ยนะ มันจะรวมกันนะคะ เป็นแพ็กเกจก็จะอยู่ที่ราคา สามร้อยห้าสิบ ยูโร เออ ถ้าซื้อตั้งหากอะมันก็จะแพง แต่ตอนนี้คือแบบกำลังลดราคาอยู่ ก็เลยได้อันนี้มา ซึ่งเข้ากับชุดมากที่มีนะคะ ก็ดีมากๆเลย เป็นสีแบบสีม่วง อ่ะโอเค ตอนนี้รอน้ำ รอน้ำปั่นอยู่จ้ะ นู่น รอน้ำปั่นอยู่ บีไปซื้อของเนาะ ก็ อันนี้ซื้อไวน์ไปให้หมอ เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะวันเกิดหมอที่ทำงานก็เลยให้บีมาซื้อเนาะ แล้วก็ซื้อของให้ลูกค้านะคะ อันนี้คือกล่องที่ใส่อันนี้ เนี่ยแหละ ยืนมีพนักงานเขาใส่ให้บอร์ดอะต่างหาก แล้วก็อันเนี้ยต่างหาก ก็คือว่าเอามานี่กัน แต่ว่าเบียร์ยังขาดรองเท้า เออ รองเท้ามันไม่มีไซส์เนาะที่ที่ร้าน Kiitos ja tabaisi kiitos joo. มันเอ่อรองเท้ามันหมด มันมีแต่ไซส์เล็กเนาะสามสิบแปด แล้วก็อันเนี้ยเป็นไซส์เอ่อแล้วก็ไซส์สี่สิบสามที่ยังเหลืออยู่ของ B ไซส์สี่สิบไง ก็เดี๋ยวต้องสั่งจากที่อื่นเนาะ ก็สรุปได้อันนี้จ้ะ นี่สวยไหม คือความสูงก็พอสมควร เดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดู อาจารย์ทุกคนนี่ อันนี้คือความสูงก็จะประมาณนี้ เท่ากับที่บีไปเช่ามาเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย โอเค ถ้างั้นกลับบ้านแล้ววันนี้มาอัปเดตเบาๆนะจ๊ะว่าวันนี้มาช็อปจ้ะ มาช็อปซื้อสิ่งนี้ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายพอดีเนาะ แต่ว่าไอไออันนี้ยังเหลืออยู่ แต่ว่าอันนี้ชิ้นสุดท้ายเนาะเขาลดราคา โอเค ไปแล้วก็เดี๋ยวรอดูคลิปในคลิปที่บีไปเล่นอย่างเต็มตัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้บีสั่งไอ้นี่มาอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแกะให้ดูที่บ้านดีกว่าว่าบีสั่งอะไรมา ตอนนี้มาถึงแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูที่บ้านกันเลยจ้ะ โอเค ขอแบกกลับบ้านก่อนนะ เจ๊ กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สิ่งที่บีบอกไว้เนาะเออที่สั่งมานะคะ มันคืออะไร เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยจ้า นี่เลยจ้า เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห คือดูดีมาก บีอะไม่ได้ซื้ออ่ะ อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม้อะไม้เซลฟี่อะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าของตัวเองที่มีอยู่อะมันจะใส่ได้หรือเปล่าไงเออ เดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีนึงนะคะ โอ้โห แน่นมากจ้ะลูกเพ แกะตรงไหนล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันซิอันนี้ก็คือ Insta สามร้อยหกสิบ คูณสามนะคะ อันนี้เป็นอันล่าสุดเนาะต้องคูณสาม
เออเพราะว่าเขาจะแบบอัปเดตขึ้นมาอะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้มันจะเป็น เอ็กซ์ สอง ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นคูณสาม อันนั้นเป็นคูณสอง เดี๋ยวมาดูซิ เพราะว่าอันเนี้ยเวลาบีไปเล่นสกีใช่ไหมบีถืออย่างเงี้ย มันจะเห็นแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยอะก็คือเห็น รอบเลยเนาะ คราวนี้ก็ไม่ต้องให้เพื่อนแบบว่าถือโทรศัพท์ให้ละ <laughs> ไม่ให้เพื่อนถ่าย ไม่ให้เพื่อนถ่ายให้ละ ถ้าเล่นเก่งพอนะ ถ้าไม่ล้มนะ เออ
เอาพี่โอ้โหแกะยากมาก นั่นอีกโอ้โห แรงหมดจ้ะ แรงหมดมาก
นี่เลยจ้า โอ้โห สวยงาม สวยงาม นี่มันเป็นแบบนี้ทุกคน ดู มันเป็นแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหม นี่ เป็นกล้องแบบนี้ นี่ นี่นะคะ เออ ไม่หนักอะเบา มันก็มีพลาสติกคลุมนั่นแหละ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะมี ไม้เซลฟี่มาให้หรือเปล่า ไม่น่าจะมีหรอก มันเป็นแค่เนี่ย มันเป็นแค่กล้องเนาะ เออ เดี๋ยวต้องหาของตัวเองมาใส่ นั่นแหละทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนี่นะคะ เดี๋ยวบีจะค่อยมารีวิว ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ นี่เลยกล้อง Insta สามร้อยหกสิบองศาคูณสามนะคะ ตัวนี้เลย เดี๋ยวบีถ่ายแล้วก็เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะจ๊ะ ลงคลิปให้ดู โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย โอ้ดีงาม เย้
ใส่ได้